สงกรานต์เพิ่นก็บ่ได้ไปเที่ยวไส ปิ้งไก่คือเก่า
อ่ะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ครับวันนี้ไปเล่นสายปีใหม่สงกรานต์เฝ้าห้าง เพราะว่า มันมันขายได้นะห้างอื่นเขาพักผ่อนไอ้ครับก็มาขายปิ้งไก่ที่เก่าเพราะว่าน้องสาวเพิ่นสิไปส่งผ้าเด้เปลี่ยนกัน เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นไปมื้ออื่นนะครับว่าสิไปมื้อนี้ไอ้ขาวขายก่อน ใครผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนในเด้อนี่ปิ้งไก่แซ่บๆปิ้งไก่หั่นนังเต็มขาวๆเจ้าเก่านั่นแหละ เพราะว่าสิมาอัปเดตเบิ่งว่าปิ้งไก่ แซ่บหรือว่าแซ่บก็มาต้องมาพิสูจน์ในห้าง เจ๊ขาวว่าแซ่บแฮง
แซ่บ
แซ่บอีหลีเบิ่งไก่นี่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆอันนี้ยังบ่สุกทาซุปก่อนเพราะว่ามื้อนี้ขายดีเพราะว่าไก่ในกระโตกนี่นะมาเบิ่งไข่ในกระโตกกันหมดแล้วนี่
แซ่บอีหลี เบิ่งไก่ก็รู้
แขกมาห้านกระลายมื้อนี้เพราะว่ามื้อมันนี่มื้อเน่าเด้มื้อเขาจะเที่ยวกันเนาะ อันนี้เจ้าของห้างเจ้าของห้างเพิ่นสิไปนั่นสบายดีครับเพิ่น เจ้าของห้างสิไปส่งผ้าก็เลยลูกน้องเฝ้าห้างเนาะ มาเบิ่งปิ้งไก่ต่อจังหน่อยมีร้านมาลิ่นน้ำเน่นี่ไอ้ขาวก็ใส่เบิ่งร้านทรายกับร้านสาวว่ามันเป็นตะแพงบ่ซื้อน้องฟอร์ด ซื้อน้องฟอร์ดกับ
เอื้อยเบล
น้องเบลน้องเบลล่ะ แม่มักเบลล่าหลายแม่เพิ่นมักเบลล่าหลายอันนี้ก็ร้านชาย ร้านชายซื้อปั๊มเด้อฝากฝากไปเด้อ ไฟกันแล้วใหม่แล้ววายไฟแห้งไฟแห้งเป็นไก่แซ่บจะเป็นไก่แซ่บ ไฟแห้งก็บ่ได้เป็นไก่ต้องเอาไฟพอดี พอมันจะใหม่ก่อนซุกเวลามันใหม่ก่อนซุกแล้วมันสิแบบคือแบบจะเห็นใหม่ใหม่ก่อนแล้วมันบ่ได้มันต้องให้พอดีไฟ พอคนอื่นไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยู่ ให้ได้เปิดห้าง ต้นนี้ใหญ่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  ต้องให้สุกประมาณนี้ ที่ไอ้ข้าวหน้าดำมายังคนยังปิ้งไก่เพราะว่าบางเทื่อก็ต้องเปลี่ยนกันปิ้ง ผักต้นโดนปิ้งเท่านึงไม่ได้ปิ้งตลอด ฮอดก็ฮอนเด็ สงกรานต์ไทยแหว่มาทั้งเซโนหรือว่ามาสวรรณเขตไปปักเซก็แหว่ในเด้อเป็นไก่นี่สุกแล้วประมาณนี้ นี่เราก็จัดระเบียบทางกายให้สวยงามหน่อยหนึ่ง ต้องทาน้ำมันใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งมันจะได้ ได้สุกทั่ว ปิ้งไก่แซ่บปิ้งไก่ลาดต้องปิ้งไก่เซโน ทอดมันทอดแห้ง กูได้ปิ้งบ่เป็นก็คือมันบ่อยากสุกเป็นไก่ มันสิไหม้ก่อนสุกนะไฟมันต้องเสมอและเตาต้องสูง ต้องพลิกไปตลอดเพราะมันจะไหม้ต้องเบิ่งขวดเบิ่งถ้ามันไหม้แห้งกะมันสุกไปสุกหลายแบบมันกะบ่แซ่บมันสิแห้งโพดเพราะปิ้งไก่ล่า ไม่ได้เผาห้างจะ แขกหลายตอนเช้าตอนนี้การเริ่มพักเบาบางแล้ว ไก่แซ่บๆเป็นไก่เซโน ปิ้งไก่บ่ ปิ้งไก่แซ่บๆเด้อบ่แซ่บเอาเงินแซ่บเอาเงิน ประมาณนี้ ไก่บ้าย เป็นแล้วนะพี่เตอร์ แล้วก็ปิ้งผ่านชั่วโมงสัตว์ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปเหมือนไว แล้วก็สุกแล้ว ตัวใหญ่หนากินหนากิน ไอ้ฟอร์ดจะไปใส่ไอ้ฟอร์ด ไอ้ฟอร์ดมาเอาเป็นไก่ อันนี้เด้อ มันจะมีอันประมาณแปดสิบพันอันนี้เจ็ดสิบตัวนี้ฮะ เราก็ต้องเลี่ยงตาม ตามไซส์ขนาดของไก่ แปดสิบตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไอ้น้องมาพริกไก่ให้ลุงเนี่ยฮะตัวนี้ไว้พริกได้ปะ ไว้แม่เอ้ยละ ไอ้ดาวไม่ผิดกันเลยนึกตัวหนึ่งยังไม่ได้ออก จัดระเบียบทางกายสวยงาม ให้แวะไปแวะมากับมาอุดหนุนหันในขาวในเด้อหันเจ้ขาวปิ้งไก่เจ้ขาวเซโน
ตอนแล้ว
ขันบ่แซบเอาเงินแซบเอาเงิน รับรองแซบ เออแต่ขาวกะสีว่าจะปิดห้างหรือว่าบุกปิดหรือน้องสาวอยู่นี่แหละเพราะว่าไอ้ขาวสีไปส่งผ้าเด้ส่งผ้าเก้าวัดมาเอิญ บ่ใหม่บ่นี่ ทางก็มาจัดเลี้ยง สนใจปีไก่แซ่บๆแซ่บๆฮ้อนๆออกมาจากเตาเด้อ เลี้ยงไซส์เลี้ยงขนาดเพราะว่ามีหลายราคาเดี๋ยวลูกค้าลงบอกว่าตัวนี้หกสิบตัวนี้เจ็ดสิบตัวนี้แปดสิบ ฮับแขกไหมลูกอะไรอย่าง แซ่บมาปิ้งแล้วฮ้อนๆใหม่ๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจ้เพิ่นมาขายไข่สบายดี
สบายดี ไข่ปิ้งเด้อ
ไข่ไข่ปิ้งเพิ่นขายอยู่แถวเซโนแหละค่ะแถวห้างเนี่ยเพิ่นสนใจกลับมาซื้อน้ำเพิ่นได้เด้อน้องเสีย
อืม
น้องเสียที่บ่แม่นเสียที่ที่คำพรไหนอันนี้เสียเอเชีย
เสียปิ้งไข่
เสียปิ้งไข่ แผนกครัวก็เฮ็ดเหมือนเดิม เฮ็ดเพอให้ไผ่
เพื่อให้แขกสองคน
สองคนตอนนี้ก็เริ่มว่างแล้วแขกเริ่มว่างแล้ว ปิ้งไก่บอกกินข้าวกินเฟอบอก แขกคนมามีแขกเขาห้าน ต้องทำความสะอาดแบบตัดมันดำๆออก ตัวใหญ่นี่แปดสิบพัน จะค้นสาว กินข้าวกินเฟอ นั่งในนั่งนอก
นางแค่โชว์
แขกคนเข้ามากันนั่งในมันยังเย็นเนาะ จะคนทั้งหมด
อันเจ็ดคน
เจ็ดคนเจ็ดคนนั่งตัวนี้ก็ได้นี่แขกคนมากินเพอมีภูมิงามๆนะเพิ่นเป็นลิ้นปีใหม่มาบะ
เลยไปส่งผัก
อ๋อไปส่งผ่าจังหวัดมานี่
ยังยังบ่ทันไปจังหวัดเลย
ยังไม่ได้ไปจังหวัดทักออกแต่เฮือนเฉพาะยังงามอยู่ยังสภาพยังสมบูรณ์ แขกก็เข้ามาเรื่อยๆ ลูกค้าเพิ่นก็สั่งเป็นไก่ตัวเจ็ดสิบสองโต ตำหุงสอง คนอื่นเขาไปเที่ยวไอ้เขาต้องหาเงิน เอ้ยไพ่เพิ่นก็ย่างมาเพิ่นขายดี ไว้ยืมเงินพันล้านหนึ่งล้านกีบกับประมาณสามพันบาทเนี่ยเงินคุมือเนี่ย เพราะว่าบุมีเงินไปเล่นปีใหม่เด้เขาจะไปเล่นปีใหม่เด้เพราะว่าขายไก่กับ บริกำไรหลาย น้องนุ่งหลายคนลูกหลาน ตัดแล้วขนาดตาเป็นไก่เป็นแบบนี้เด้อ น่ากินบ่น่ารับประทานไหม ข้าวจกเลยลูก ข้าวจกหาดติ๊บกับพ่อเพิ่นนั่นแหละโมพ่อเพิ่นจะเอาใหม่ ตามแล้วแหละ ไอ้ขาวกะจีไดล่าเท่านี้เลยเด้อฝากติดตามช่องไอ้ขาว ช่องเจขาวเซโนซาแนลเนี่ยเด้อฝากทานปิ้งไก่ ปิ้งไก่นักเต็บเท้าขาวติ๊บคิวรถเซโนบ๊ายบาย ไม่ได้เล่นปีใหม่บ๊ายบาย